สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ และสวัสดี ท่านผู้ชม ช่องสม A2M ทุกท่านนะครับ เรามาอัปเดตกันตอนเย็นนะครับ เดี๋ยว ใครอยู่ใกล้จะได้ไป ฟังสวดมนต์กับหลวงตา และช่วงเช้าๆก็จะได้ไปตักบาตรทำบุญกันนะครับ ในเส้นทางการจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นนะครับ วันนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธก็จะจำวัดเป็นวันที่2นะครับ ในเขต จังหวัดเลยนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้จำวัดที่วัดอินแปง หลังจากเมื่อช่วงเช้าก็ได้จาริกธุดงค์ออกมา ตลอดเส้นทาง ก็จะมีประชาชนรอรับเยอะ และช่วงเที่ยงได้เข้าพักนะครับ เข้าพักที่วัดโนนศรีสะอาดนะครับ ในตำบลปากชมในตัวเมืองอำเภอนะครับอำเภอ ปากชมก็อยู่ในเขตตำบลปากชม หลังจากนั้นก็ได้ออกจาริกธุดงค์ จากตัวอำเภอนะครับ มุ่งหน้า บนถนน เส้น211นะครับ ซึ่งเส้นนี้ก็จะไป ที่อำเภอ เชียงคานนะครับ เส้นตรงไปอำเภอเชียงคานนะ แต่ไม่ทราบว่าหลวงตาท่านจะไป ถึงไหนนะครับ ตามถนนนี้ก็ต้องไปเชียงคาน ก็ผ่านหมู่บ้านต่างๆ เราจะเห็นว่าเส้นทาง หลังจาก หน้าหนาวมาแล้ว ตอนนี้มันจะเข้าหน้าร้อนแล้วอะดู เส้นทางจะมีฝุ่น ไม่สวยเหมือนที่ ผ่านมานะครับ หรือว่าจะเป็นการเพราะ การที่จะรอปรับปรุงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ดูจะมีฝุ่นเยอะตามถนนนะ เห็นมาตลอด เส้นทาง ตอนเช้าก็จะมีเมฆไอ้หมอกนะครับไม่ใช่เมฆหมอก คูครึ้มๆ เดี๋ยวหน้าร้อนก็คง <laughs> ฝุ่นเยอะ ดูครับ แต่หลวงตาท่านไม่มีวอกแวกนะท่านเดินได้ครับร้อนฝ่านี้ท่านก็เดินมาแล้วครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงปลายหนาว ก็ยังอากาศก็ยังไม่ถึงกับร้อนมากแต่ว่าช่วงกลางวันนี้ร้อนนะครับ ดูจากเงานะครับดูจากเงา ตอนนี้ก็ เที่ยงฝ่ามา ซึ่งหลวงตาก็ได้เดินเข้ามาที่ วัดนะครับ คืนนี้นะครับหลวงตาจะจำวัดที่ วัดหาดทรายคำนะครับ ในบ้านหาดเบี้ยนะครับ อำเภอ ปากชม แต่ก็ยังอยู่ในเขตตำบลปากชมนะ ออกมาจากตัวอำเภอมาก็ยังอยู่ในเขตตำบลปากชมอยู่ จังหวัดเลยนะครับ ดูครับการเดินวันนี้ จะร้อนหน่อย มีทีมงานจาก มูลนิธิอาสาของ จังหวัดเลยนะครับ ทีมนี้น่าจะเป็นทีม ปากชม ข้อมูลต่างๆตอนนี้เรายังไม่ค่อย จะคุ้นมากนะครับถ้าผิดพลาดข้อมูลไปบ้างก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวอีกวันสองวันก็คง ดีขึ้นครับ จากทีมงานเก่าที่มาจากบึงกาฬหนองคาย เราได้ข้อมูลดีครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะชินไปเรื่อยครับข้อมูลดีขึ้นเรื่อยๆ ที่หมู่บ้านต่างๆมันผ่านมาเยอะความเราก็ต้องใช้ความจำ ชื่อแปลกๆเราไม่เคยผ่านมาทางนี้ ก็ต้องศึกษาได้ศึกษาจาก มูลนิธิต่างๆคนท้องถิ่นแถวนี้ ให้ข้อมูลนะครับ ก็ขอขอบพระคุณด้วยนะครับ เรามา นำข่าวมา แจ้งให้ประชาชนทราบ เช้าๆก็จะได้ไปทำบุญตักบาตรกันเย็นๆก็ไปฟังเทศน์ ฟังสวดมนต์นะครับไปสวดมนต์ร่วมกับหลวงตา เส้นทางจะมีหมู่บ้านห่างๆนิดนะเส้นทางจากในจังหวัดเลย เส้นทางนี้ก็มุ่งหน้าไปเชียงคานนะครับเชียงคาน จากเชียงคานไปก็ท่าลี่ถ้าเลียบแม่น้ำโขงไว้นะท่าลี่ด่านซ้าย นาแห้ว ตลอดไปทางนู้นนะเดี๋ยวผ่านจังหวัดเลยไปก่อนแล้วก็ไปดูอีกทีหนึ่งครับว่าหลวงตาท่านจะเดินไป เส้นไหนนะครับ คาดเดาไม่ถูกครับ หลวงตาท่านไม่ได้บอกล่วงหน้า ถึงจะร้อนยังไงก็ประชาชนในจังหวัดเลยก็ออกมารอกราบไหว้หลวงตา ตลอดเส้นทางเหมือนกันครับห่างๆกันบ้างก็ ตามหมู่บ้านครับตามถ้าเป็นในตลาด ในชุมชนก็จะเยอะเหมือนที่ทุกที่ที่ผ่านมาครับ ก็กดติดตามกันไว้นะครับ ช่องSom A2M นะครับ เราจะนำข่าวมาอัปเดตให้ชมกันนะครับ เช้าๆก็จะได้ไปทำบุญกัน ขอขอบพระคุณนะครับ กดติดตามกันไว้นะครับ ท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับ เราจะนำข่าวมาให้ทราบสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกันเรื่อยมานะครับ ดูเส้นทางก็จะมีขึ้นเนินลงเนินก็ตลอดมาตั้งแต่ บึงกาฬหนองคายมาจังหวัดเลยนี่ก็เหมือนกันนะครับ ดูเส้นทางครับ จำวัดที่วัดนี้นะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ